สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาให้ทุกคน ที่ ต่อเรียนไมค์ที่ซื้อเรียนไมค์ ดิจิตอลมาแล้ว ต่อแล้ว มัน เขาสลับสายมาผิดตั้งแต่โรงงานนะครับ นี่คือเรียนไมค์ดิจิตอล นะครับ นี่คือผมทำแล้วเสร็จแล้ว แล้วผมก็ทำมาแล้ว คือเขาต่อสายมาผิดอยู่แล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้าใจนะครับต้องดูให้ดีๆ เพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่ขึ้นไปเรียนไมค์เนี่ยเขาต่อมาถูกอยู่แล้วครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาต่อมาถูกอยู่แล้ว นะครับนี่ผมต่อไว้แล้วนะครับถูกแล้วตรงนี้ถูกนะครับให้ดูดีตรงนี้ถูกนะครับ น้องๆเขาถามมามันมีคนถามมาเยอะเลยครับว่า ทำแล้ว ทำไม ยังไม่เปิดพอต่อเสร็จยังไม่เปิดกุญแจ เรียนไมค์ติด นะครับเรียนไมค์ทำไมติด นะครับ เปิดกุญแจเรียนไมค์ก็ติดปิดกุญแจเรียนไมค์ก็ติดนะครับเวฟร้อยสิบ i ปี สองพันยี่สิบ ให้มาดูตรงนี้วิธีแก้ ตรงนี้ เขาก็ทำมาถูกนะครับเราถอดออกมาเนี่ยเบ้ากุญแจเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เราถอดออกมาแล้วก็เสียบตรงนี้เข้าไปมันก็ถูกแล้วนะครับสายไฟมันถูกอยู่แล้วครับตรงนี้ นะครับ นี่นี่นี่คือสายของมัน นี่คือสายของเดิมๆที่ว่ามากับรถนะครับเอาออกไปก่อน ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคนจะไม่เข้าใจเดี๋ยวผมเอาเข้าไปไว้ข้างในก่อน ตรงไป แล้วทีนี้จะมาอธิบายว่า เนี่ย สายที่เขาแถมมาเนี่ย ให้ทุกคนดู ดูนะครับ เนี่ย ผมต่อไว้อะ สายเนี้ยให้ดูนะ ผมสลับมาแล้วนะสลับมาแล้ว ดูนะ สายสีเทานะครับ มันจะบิดอยู่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมให้ดูตามของผมนะครับ นี่ครับสายสีเทามันต้องมาเข้าริม ริมสุดของแจ็คตรงนี้นะครับ แล้วสายสีแดง สายสีแดงนี่ครับเห็นไหม สายสีแดงริมเนี่ยมันจะมาเข้าริมตรงนี้ต้องดูให้ดีนะ แล้วสายสีส้ม สายสีส้มต้องเข้าตรงกลางให้ดูให้ดีนะ เนี่ย แล้วสายสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับเห็นน้ำตาลไหม สายสีน้ำตาลก็ไปตรงริมเหมือนเดิมนะครับริมคู่กับสีเทานะครับ แต่อยู่คนละฝั่งนะครับ ไปด้านเดียวกันกับสีเทานะครับ นะ อ่าแล้วก็มาดูสายสีน้ำตาลเนี่ย สายสีน้ำตาลสายแดงเนี่ย ดูลงมานะสองสายเนี่ยมันจะมาตรงไหนนะครับดูมา ดูมาให้เข้าใจนะครับแล้วก็ต่อตามนี้นะครับที่คนถามมาว่า มันทำไมปิด แล้วมันทำไม ต้องตัดสายใหม่ไปถามช่างว่าตัดสายใหม่ไม่ต้องนะครับไม่ต้องตัดสายนะครับ ดู ไล่ลงมานะครับ นี่ครับสี สายเนี้ย แดงน้ำตาลจะลงมานี่เห็นไหม แดงน้ำตาลลงมานี่ ถูกแล้วใช่ไหม มันจะวิ่งขึ้นมาเนี่ย แดงน้ำตาลจะวิ่งขึ้นมาตรงนี้แล้วดูให้มันเข้านะครับเนี่ย เข้าแจ็คตรงเนี้ยนะเห็นไหม เนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้ เป๊ะนะครับ ให้แบบของผมนี่นะดูตามของผมนี่นะ ดูตามนี้นะครับให้ดูตามนี้นะครับแล้วก็ต่อให้ตามนี้นะครับ นะครับ นะครับนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็วิ่งลงมาที่เดิม สายเนี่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 ยสายเนี่ยผมมัดเนี่ยเนี่ย แล้วก็มาดู พอมาปั๊บตรงนี้ปั๊บใช่ไหม แล้วก็มาดูสายเนี่ย ขั้นตอนมันเคยอยู่ตรงนี้ มันไม่ ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ตรงตรงตรงเนี้ยเราต่อเราดูว่ามันตามเหมือนกันกับของผมแล้ว นะครับเนี่ย ให้มันของผมไอไอไอตรงนี้ไม่ต้องดูนะไอตรงนี้ไม่ต้องดูที่ที่รอยต่อเนี่ยไม่ต้องดู ไม่ต้องดูตรงนี้ ให้ดูสายนี้นี่สายนี้สายนี้สายนี้นะครับมา มาตรงเนี้ยนี่ครับ ชัดไหมชัดไหมมองโฟกัสก่อนเนี่ย มันจะวิ่งขึ้นไปหาเรียนไม้นู่นนะครับ แล้วทีนี้ให้มาดูสายเหลืองเนี่ยสายเหลืองเนี่ยมันเป็นตัววัดรอบนะครับ ตัววัดรอบ มันไปตัววัดรอบอยู่ข้างในที่ผมต่อไปแล้วตัววัดรอบใครต่อก็เป็นแค่ถอดแจ็คออกเสียบต่อตรงนั้น แล้วก็ไอ้ต่อกับคอยแค่นั้นแหละนะครับ ขั้นตอนนะมันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยตัวสำคัญมากเลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมผมคนเดียวจับมือเดียวนะครับ ให้ดูตามนี้นะครับ แจ็คตัว ตัวเนี้ยเขาเรียกตัวผู้นะครับให้ดูแจ็คตัวผู้ตัวนี้นะครับก่อนนะครับ นะครับ ที่มี มีกี่ช่อง หกช่องนี่ครับเนี่ยแจ็คตัวผู้ตัวนี้ให้ดูนะครับผมจะพลิกให้ดูทีละขั้นตอนนะครับแล้วก็ดูให้ดีๆนะครับ เพราะผม ถ่ายมือเดียวนะครับ มันก็เลยอยากจะยากหน่อยนะครับ เราพลิกขึ้นมานะครับเอาด้านนี้ก่อนนะครับ ด้านเดือยตัวล็อกเนี่ยเอาไว้ทีหลังเดี๋ยวผมจะบอกนะครับให้ให้ดูฝั่งนี้ก่อน ดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งใต้เนี่ยข้างบนนี่นี่เอาเรื่องง่ายผมเรียกข้างบนนะครับทางทางเดือยเนี่ย ข้างบนเราพลิกมาข้างล่างก่อนนะครับเอาข้างล่างให้จบเลย ข้างล่างให้ดูข้างล่าง มือเดียวมือเดียวให้ดูข้างล่างนะครับ ดูเห็นไหม สายแดงแถบขาวเห็นไหม สายแดงแถบขาวนะ แล้วก็สายสีเทา สายสี เขียว แถบ สายเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขียวแถบเขียวนี่แหละไอ้เขียวแถบเหลืองเนี่ยเห็นไหมเขียวแถบเหลืองเนี่ยแดงแถบขาว สีเทา แดงแถบไอ้เขียวแถบเหลืองเนี่ย แล้วก็ไล่มา ไล่มานะครับแล้วก็มาดูทางนี้ นะครับเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมาดูทางนี้พลิกขึ้นมาปั๊บเนี่ย เห็นไหม ทางนี้มันจะเป็นตัวล็อกนะครับเนี่ยตัวเมียเนี่ยมันจะเป็นตัวล็อกไม่ต้องเอาเป็นตัวล็อกนะครับ พลิกขึ้นมาด้านนี้ ทางนี้ให้ดูฝั่งนี้ ดูปุ๊บเนี่ยเห็นไหม แดงเข้าตรงนี้แดงขาว ฮะ แล้วก็เทาเข้าตรงนี้นะครับผมเรียกข้างล่างก็แล้วกันตรงเนี้ยข้างล่างข้างล่างนะ ข้างล่างข้างบนคือทางนี้ข้างบนคือมีรูรูล็อกนะครับ ตัวนี้ขึ้นเหมือนข้างบนข้างบนอันนี้ข้างบนเป็นตัวล็อกนะครับตัวเสียบล็อกนะครับ เอ่อให้เข้าใจนะให้ดูข้างล่างนะ เนี่ยแดงแถบขาว เทาแล้วก็เขียวแถบเหลืองเนี่ย แล้วก็มาทางนี้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมนี่ครับนี่นี่นี่ให้ดูตรงนี้ นี่นะครับ แดงก็ใส่มุมนี้ เทาก็ใส่มุมนี้ เขียวก็ใส่มุมนี้นะครับคงเข้าใจนะครับทีนี้แล้วก็พลิกดูด้านนี้คือตัวสำคัญมันอยู่กับแจ็คคู่นี้เลยครับ ตัวสำคัญนะครับแล้วพลิกมาด้านบนด้านบนคือมีเดือยตรงเนี้ยมีเดือยเสียบเนี่ย พลิกมาปั๊บ มาดูให้มันเป็นเหมือนของผมนะเพราะว่าผมสลับมาแล้วจะได้รู้นะครับ แล้วก็มาดูสายสีส้มนะครับ เอาเอาสายสีเหลืองก่อนสีเหลืองเนี่ย มันจะมีเส้นเดียวเส้นเดียวเนี่ยให้ดูสายสีเหลืองแถบขาวเนี่ย เส้นเดียวมันจะคู่กับเส้นนี้ เส้นนี้นะครับเนี่ยให้ดูเส้นนี้นะครับเนี่ย เดียวกัน นี่ก็เหลืองเหลืองแถบขาวเหมือนกันมันจะเข้าคู่กันนะครับ นะครับให้ดูดีๆนะครับ แล้วก็ แล้วก็มาเหลือง เหลืองแถบแดง เหลืองแถบแดงมันจะอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางเหลืองแถบแดงนะครับ แล้วก็มาสีส้ม ให้ดูสีส้มนะสีส้มจะอยู่ริมนะครับ จุดริมให้ดูดีๆนะเนี่ยจุดริมนะครับ เรียบร้อยให้ไล่มาฝั่งนี้ ไล่มาแล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่นี่ที่ผมบอกครั้งก่อนคือว่าด้านเนี้ยเนี่ยมีตัวรูเสียบแจ็คเนี่ยตัวเนี้ย ตัวล็อกเนี่ยอยู่ด้านบนให้มาดูฝั่งนี้แล้วให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็อยู่มุมนี้เหมือนกันเนี่ย เส้นเหลืองเหลืองขาวเนี่ยจะเข้ามุมนี้ เหลืองแดงอยู่กลาง สีส้มจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือการแจ็คตัวเนี้ยสำคัญมากเลยให้มันถูกต้อง นะครับ ตัวเนี้ยมันไม่เท่าไหร่หรอกสี สีเหลืองเนี่ยสีเหลืองตัวเนี้ยเพราะมันเป็นตัวยิง ยิงตัวไอ้นั่นไปนะครับออกจากเนี่ยออกจากแจ็คของของมอของของเบ้าของมอไซค์เนี่ยเนี่ยครับมันเป็นเบ้าของมันอยู่เนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ยไอ้ของรถมาเขาทำมาถูกแล้ว แต่ที่ว่าร้านที่เขาทำ เรียนไมดิจิตอลมามันทำไม่ถูกคือสายตรงเนี้ยสายตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเขาทำมาสลับผิด นะครับต้องไปสลับอย่างนี้แบบผมบอกเนี่ยให้ถูก แล้วขายสีเหลืองขาวเนี่ย เหลืองขาวมันต้องวิ่งมาให้ถูกมันจะมาอยู่นี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมอันนี้ด้านบนใช่ไหมที่ผมบอกบอกว่ามันก่อนมันจะเข้า ก่อนจะเข้าเรียนใหม่เนี่ย ไอ้ด้านที่มีตัวล็อกเสียบเนี่ยนะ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  ตัวล็อกเสียบเนี่ยมันจะอยู่ด้านบน ไอ้สายสีเหลืองที่มาจากที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย มันจะวิ่งเข้ามามันจะมาอยู่ข้างล่างเห็นไหม อยู่ข้างล่างเนี่ยคู่กับสายสีดำเนี่ยเห็นไหม ข้างล่างเขาเรียกข้างล่างอันนี้เรียกข้างบน นะครับ บนเนี่ยมันจะมีสี น้ำตาลสีน้ำเงินสีแดงนะครับล่างมันจะมีแค่ สีดำ สีเหลือง เหลืองเส้นขาวเหลืองแถบขาวนี่ครับ ต้องดูให้ดีๆให้มันอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ย เนี่ย แล้วก็มา ตรงนี้เหมือนกัน เนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหม แต่ทางเนี้ย ตัวแก๊กตัวเนี้ยไอ้ตรงเข้าไปเรียนใหม่อ่ะมันจะอยู่ข้างล่างแต่ ไอ้ ตัวแจ็คตรงเนี้ยตรงที่จะเสียบเข้าเบ้าของ ของของเนี้ยของไหนเนี่ยของมอไซค์เนี่ย สายสีเหลืองอ่ะต้องให้อยู่ด้านบนคือ ด้านบนเดือยนี่นะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันจะมีเหลืองขาว เหลืองแถบแดง และสีส้มเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนหมด ฝั่งนี้เหมือนกัน ฝั่งนี้อ่ะมันจะมีสีส้ม สีเหลืองแถบแดงสีเหลืองแถบขาวมันจะอยู่ด้านบนนี่ครับ ให้ดูดีๆนะ จะอยู่ด้านบนอย่างนี้ นะครับ นะครับ แล้วตัวเนี้ย เห็นไหม ด้านล่างเนี่ยผมผมเรียกด้านล่างนะให้ดูอย่างนี้นะครับให้ดูอย่างนี้จะรู้เนี่ยด้านล่างผมพลิกมาด้านล่างมันจะเป็นเขียวแถบเหลือง สี สีเทาก็ได้เนี่ยสีเทาเนี่ยแล้วก็แดงแถบขาวเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้เหมือนกันฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนี่ย เนี่ย แดงแถบ แดงแถบขาว สีเทา สีเขียวแถบเหลืองเนี่ยอยู่ด้านล่าง นะครับให้ดูตามคลิปผมเนี่ย จะเข้าใจมากนะครับ ให้ดูตามคลิปผมแล้วจะเสียบเนี่ยมันจะ แล้วเอาเราไม่ต้องตัดนะครับเราใช้เข็มจิ้มเข้าไปนะครับจิ้มแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็สลับแค่นั้นเข็มนะครับ ใช้เข็มกิ้มนะครับเข็มตัวใหญ่หน่อยนึงนะครับ กิ้มนะครับ กิ้มด้านล่างนี่แหละครับเนี่ย เนี่ย ด้านล่างรูเนี่ยก็ดึงออกนะครับมันจะเป็นตัวล็อกอยู่จิ้มด้านล่างดึงออกนะครับ ถ้างั้น ก็ลองลองดูเพราะว่าผมมี ไอ้ตัวเนี้ยตัววัดของผม ไอ้มิติมิเตอร์เนี่ยครับเนี่ยวัด ผมใช้มิติมิเตอร์วัดแต่ทำคนเดียวมันไม่มีขากล้องไม่มีอะไรผมก็เลยไม่ได้วัดให้ดูนะครับ แต่ไม่ต้องวัดเอาตามผมเพราะว่าไม่ต้องวัดนะเอาตามผมเพราะว่าผมทำไว้แล้วเนี่ยผมทำ ผมทำครบหมดแล้วนะครับเนี่ย เนี่ย ผมทำให้แล้ว คือผมทำไว้แล้วเนี่ยสายเนี่ย สายเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ตัวเนี้ยมันไม่มีปัญหาหรอกตัวเนี้ยตัวนี้ไม่มีปัญหา ตัวนี้ส่วนมากไม่มีปัญหามันจะมีปัญหาอยู่ตัวนี้ นะครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ดูตัวนี้ไปด้วยนะครับนะดูตัวนี้ไปด้วยนะครับ จับขึ้นอย่างนี้นะครับดูดูรูนี้นี่นะครับ เนี่ยเนี่ยผมเรียกผมจะเรียกบนนะครับไอ้ที่เป็น เนี่ยเป็นร่องตัวเนี้ยผมจะเรียกบนไอ้ตรงเนี้ยผมจะเรียกข้างล่างนะครับให้ดูดีๆนะครับบนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวบน ตัวบนมีมีสายไหนนี่ สายแดงนะครับสายแดงคู่เสียบเข้าไปคู่เลยบนเนี่ยมันจะมีแดงแดงส้ม น้ำตาลนะครับ เทานะครับไม่ใช่ขาว นะครับมันจะมีเทาข้างบนนะ ข้างบนนะดูดีๆนะ ข้างบนนะ เราพลิกดูข้างล่าง ข้างล่างก็ไม่มี ก็มีแค่แดงเส้นเดียว เพราะว่าสายมันเข้ามารวมกันมันมีแค่กี่สายสายแดงแค่นี้แหละครับ นี่ครับ ตามนี้สีมันจะมีสีน้ำตาลที่เสียบคู่นะครับ น้ำตาลที่เสียบคู่ นะครับ แล้วก็มีสี สีเนี่ยสีส้มกับเทาเนี่ยเสียบแยกอยู่แต่มันเป็นด้านบนนะครับดูให้ดีๆด้านบนมันจะมี น้ำตาล ไอ้แล้วก็เทา นะครับสีเทาแล้วก็สีส้มสีแดงนะครับ ข้างบนนะ แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่าง มีสีแดง อย่างเดียวสีแดงข้างล่างสีแดงกับ สี สีน้ำตาลแค่นั้นนะครับ อยู่มุมหมดนะครับอยู่มุมหมดข้างล่างนะครับ ข้างล่างมีแค่สองเส้นนะครับดูดีๆนะ นะครับ แล้วทีเนี้ย ดูสายสีแดงกับสีน้ำตาลนี่นะครับมันอยู่ริมอยู่ริมใช่ไหม มันจะวิ่งมานี่ นี่ครับเนี่ยเห็นไหม วิ่งมาตามสายนี่แหละที่ผมต่อไว้เนี่ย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 ดูตามนิ้วผม ดูตามนิ้วผมนะครับดูตามนิ้วผม แล้ว แดงน้ำตาล มันมาปั๊บใช่ไหม แดงน้ำตาลมันจะมาอยู่ข้างบนนะครับอยู่ริมเหมือนกันอยู่ข้างบน นะครับอยู่ข้างบนเหมือนเหมือนเหมือนตัวตัวเมื่อกี้อะอยู่ข้างบนนะครับมันจะถูก สีน้ำเงินเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลาง นะครับสีน้ำเงินตัวเนี้ย มันจะวิ่งมา มันจะวิ่งไปแจ็ค ที่ว่าวัดความวัดรอบอยู่ ตรงฟิว ตรงฟิวอยู่ข้างมุมเนี้ย นะมันจะมีไอ้สีน้ำเงิน สีน้ำเงินแถบขาวอย่างเนี้ยเราถอดแจ็คออกแล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปนะครับ คือเสียบได้เลยนะครับ คือตัวนี้แหละ แล้วสีดำเนี่ยมันจะลงไป สีดำมันจะไปต่อกับคอย คอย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 มันจะอยู่มุมนี้ ต่อคอยคอยจะอยู่มุมนี้ นะครับ นี่มันเยอะผมก็เลยไม่แกะผมแกะแค่นี้พอ คือเอาให้ดูแค่นี้ คงเข้าใจนะครับ สีเหลืองเนี่ย สีเหลืองเนี่ยมันจะขึ้นไป ทำตรงนี้อยู่แล้วสีเหลือง สีเหลืองเส้นเนี้ยสีเหลืองเส้นเนี้ยเห็นไหม มันอยู่ด้านบนนะอยู่ด้านบนแจ็คนี่นะ มันจะวิ่งปื๊ดขึ้นมาเนี่ยมันจะคู่กัน วิ่งปื๊ดขึ้นมา วิ่งมาปั๊บมาดูตรงนี้ ตรงนี้นะ เนี่ยฮะข้างบนข้างบนไม่มีสีเหลืองนะมันจะมาอยู่ข้างล่างอ่าเห็นไหม อ่าอยู่ข้างล่างตรงกลางริมสุดฝั่งนี้มันจะไม่มีนะครับ ริมสุดฝั่งนี้มันจะมีสีดำ นะครับแล้วตรงกลางเป็นสีเหลืองนะครับ มันจะมาแค่นี้นะ นี้ คือต่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้ดูตามนี้นะครับ คนที่ถามมาน้องๆที่ถามมาว่ามันทำไมเป็น แบบ พอต่อเสร็จแล้วยังไม่เปิดสวิตช์ เรียนไม่ติด คือ อยู่ตัวนี้ แล้วก็ปิดสวิตช์ก็เรียนไม่ติดนะครับเปิดสวิตช์ก็เรียนไม่ติดไม่เปิดก็ติด วัดรอบอะไรไม่ขึ้นตั้งอะไรไม่ได้แต่เรียนไม่ติด คือตัวนี้ที่ผมบอกอธิบายไปแล้วนะครับนี่คือผมสลับให้แล้วผมบอกไปแล้วนะครับ นะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไง ให้คอมเมนต์เข้ามา แล้ว ผมจะลงคลิปไปอีกทีนึงจะให้เข้าใจเลยทีนี้ผมจะแกะออกให้หมดเลย จะให้ได้รู้ทุกชิ้นเลย นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอ กำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับขอบคุณครับ